ให้การนวดของเราเนี่ย นะฮะเป็นการนวดที่เหมือนกับว่ามันโฆษณาตัวมันเอง อย่างนั้นใช่ไหมครับ นะฮะก็คือพูดง่ายๆว่าการโฆษณาในลักษณะนี้ก็คือเหมือนกับปากต่อปาก ใช่ไหมครับ ที่ที่มีผู้คนเนี่ยมารับบริการแล้วก็บอกต่ออย่างนี้ใช่ไหมครับ อ่าเราจะทำยังไงให้มันเป็นอย่างนั้นถูกไหมครับ นะครับ ผม ผม คือคนที่จะพูด เรื่องราวแบบนี้ นะครับแปลว่าเขาเนี่ย ได้รับ ความรู้สึกที่ดีถูกไหม คุณนึกภาพนี้ดีกว่า สมมุติว่าคุณไป นั่งทานก๋วยเตี๋ยว ที่ร้านร้านหนึ่ง บอกแม่งโคตรอร่อยอ่ะ เคยไหม
เคยครับ
เคยนะ
เคยครับ
คุณแล้วคุณเคยบอกเพื่อนไหม
เคยครับ เคยบอก
อ่า คุณบอกทำไมอ่ะ ก็เพราะแม่งโคตรอร่อยไงก็เลยบอกอย่างนั้นใช่ป่ะ ไอ้คำว่าโคตรอร่อยคืออะไรครับ
มากกว่าอร่อย
คือความรู้สึกถูกไหม เห็นไหมครับ มันมันเป็นความรู้สึกนั้นจริงๆนะครับ ก็คือ คุณรู้สึกจนกระทั่งอยากบอกใครสักคนนะ นะฮะคำถามเมื่อกี้นี้ก็คือ คุณทำให้มันถึงจุดนั้นไหม อ่า หมายถึงเรื่องของการนวด นะครับ เพราะเพราะคุณถามเรื่องการนวดใช่ไหมอ่าคุณก็ต้องทำการนวดเนี่ยให้ถึงจุดนั้น ทำอะไรบ้างครับ ผมก็ไม่ทราบ ไม่ทราบจริงๆ